มันห่าวพี่น้อง
มันค่ะเพราะว่ามันมาไม่ใกล้จะ
ไปไปหาหน่อไม้
โหโห
แดง
สวัสดีพี่น้องไม่เห็นเที่ยงนี้เลยครั้งแรกพี่น้องเอ้ยรีบรีบมาบ่ฮอดจะเขื่อเที่ยงลังได้ก็ยังบ่แม่นอยู่
อ้าอ้า มาเป็ดกับไข่มันไก่มันไข่ในไรนี่นะ
มันขายน้ำกัน
อุ้ยอีเกี้ยวกูไปถามมึงสบายดีเนาะ
โอ้ยคือเป็นอันนี้
เอาก็มาขายน้ำกันเนาะ
เอ้า
คนมานบอก
บางที่กับเป็ดตัวนี้ไข่ภาคข้างนี้บางที่กับเป็ดเป็นภาคข้างนอกไก่ลงมาข้างนี้
โอ้ยคือเห่าครับ
ใช่นี่น่ะ
มันคือจ้อยแท้บ่
แม่แม่
มันคือจ้อยแท้บ่เหรอมันเฒ่าแล้ว
เขาปลูกทาน
โอ้ยเจะแม่นเด้จักสิห้าวหยังกะเด็กกะดอกมาเร็วมาเร็วมาเร็วเยอะๆๆๆๆอีเขียว
เอาแล
มองกลาง้มุ้ง
วก็หิวข้าวหิวน้ำแต่ว่า
มาแต่เลื่อนเดียวนี่หิวข่าวแล้ว
โอ้มาแต่เฮือนเจ้ามันจะกิโลเลยมานี่
แล้วพ่อหานาที
กี่โลมันโตนมาจากคุ้ม
เดี๋ยวก่อนที่ถามอันอย่างอื่น
อาจารย์กับมาแล้วน้อยๆคันบ่อยากโดนคุมก็ได้
เจ้าโทรมาจากกรับ
โอ้ย อยากมากินข้าวบรรยากาศนอกบ้านก็ให้มาเน่กินข้าวบรรยากาศนอกบ้าน
คือคืออยู่คันเว้านั่นน่ะนะ
แปดปีก็บ่ได้เห็นกันเท่านึง
บรรยากาศนอกบ้าน
คือแหละคันเว้านั่นน่ะ
เออ
อันนี้เราจักเว้าเท่าใดเนาะ
ในใส่กระมกหน่อไม้นะอ้าว
บ่เป็นตาพังจังนี้
บ่พอก็อย่างเงี้ย
อันนั้นห้องอันนั้นได้นะใส่บาตรใส่จังหัน
เอาบ่
พูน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 
อันนั้นแล้วตัวกินนั่น
อันรอตัวนี้ตัวกิน
เดี๋ยวนี้แล้ว
แต่ละแต่ว่าให้มึง
โอ้ยอีเกี้ยวมึงให้ไปหาหน่อไม้ให้ถ่ายถ่ายก็บ่ถ่า
โอ้ยเอ้ย
ไปถาม
ฮะ
ป่าน่ะไม่
เจ้า
ไปท่าเจ้าบริท่านเขาได้เด้อมือนั่น
จะซักเนี่ยหากูบ่เห็น
โอ้ยก็อยู่โชคแมนเบิดแล้วห้อง
เด้อ
ผู้
ชุดลง
ใกล้ๆผู้
ก็ไอ้ไกลมาไกลเด้อ
ข้าจะสิลายายข้าเจ้าบ่ไหวเจ้าก็ยอมถอนตัวเด้อ
บ่ได้ใกล้คือหัวประแดกเด้อสิบอกนะ
ย่างย่างตะหนีไป
กินผู้เดียวมาญาติแน่
ตามเขาย่างเขาว่าไปหวย
ไปแกะเสือนะ
เก่งเนี่ย
อุ้ยบักนาววะน่ะนะ
พาอาไปหาหน่อไม้แล้ว
แม่นบักนาว
ลุกแล้ว
ยัง
ไปเอารถมันชุกๆแน่เลย
อ่ะพอได้หักมีน้ำอยู่ได้แหละ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะคะ
บ่มักม่วงยังก่อนน้อยๆนะ
โอ้ยหมักม่วงขี้หมู
โอ้ยปลูกว่า
มันถือกมันถือกอันเด้มันถือกอัน มาเฮ็ดนั่นที่บอกมันจะเป็นคลองแคลงนั่นน่ะนะบ่เรืองเบิดเลยนะมาเฮ็ดท้องเถื่อตกลงมาใส่นะแต่ก็บ่เป็นตาเลยนะ
เออ คันคันบางเฮ็ดถึงแล้วมันเป็นนั่นน่ะ
โอ้ยเป็นแน่ๆเลยแหละค่ะมันเกิดมาใหม่นะ
มึงเบิ่งดู อันอันอันทงนี่ก็มีมันถามมากินน้ำกูน่ะ มันอิจฉากูน่ะ
เอามาตัวบ่ทัน
สวัสดีจ้า
เออ
ได้กินน่ะน้อยเอามามันก็อิจฉาแหละของแนวอันอามันกับพาเห็ดนะฮะ
อันบัดเขาต้องเขาซื้อมาให้มันก็บอกกินน่ะ
อืมเขาอยาก
บ่ทานนะนะเฮ็ดเองสิ
เอ้ย
เขาอยากอันนี้
อิหยังอะ
สบายดีพี่น้อง
ไปแก้เสือพระอาไปหาหน่อไม้
บ่ทานน่ะเฮ็ดเองบ่นั่นน่ะ
เฮ็ดเองเบิด
เออ ได้เตากันนะได้สี่สิบปลายสองเลย
น้องคือบ่มาเทียงกันว่าสะดำมันบ่ได้แล้ว
เถียงเอา
จะไปโผล่มาจากกระลับหนาจ้ะ
ขึ้นซื้ออันพันหนึ่งเขาให้สิบสามสอบ
มันคือแดงแท้
จักโผพี่ช้างมาบ่
บ่ได้
มันคือแดงแค่หนาจ้ะนะโบะ
คือบ่มาให้ซะให้ใส่ซะ
หึ
หนากู
คือ
อ
เลือด
บ่เอามาให้ใส่
่าพระปัจจิเจ้ากับพระมีทาน
ก็มีหั้นแหล้วคงบ่ได้ถามกัน
ห้องอีเอื้อยก็บอกว่า
อีเขี้ยวนี่ก็บ่แม่นสิเว้าจักเทื่อ
เนาะ อืมอ้าวพี่เที่ยวที่พี่เที่ยวก็บ่ได้มา
บ่อีเขียวก็โดนโดนมาเทื่อหนึ่ง
ดูถ่านแล้วนะ
ตอนหนูมาบ่ได้หลายขนาดนี้
ทำไมก็สั่งเอาน้ำเหล้าสิได้เลยอืม
เบิ่งแกสิ
แนมหยัง
แต่แม่เอาข่าวมาค่ะขึ้นมากินข้าวนะแม่
ให้นั่นไอจิ๊บอยู่ในหัวเฮือนน่ะ
ใช่ละเอาละคนสิไปอันนั้นเด้เอาหินแห่หินทรายไปโฮม
อืม
ไผว่าน่ะมาบ่ทันว่าสิมาว่า
โอ้บุญลังบ้าน
อืม
โอ๊ยก็พาเขามาเบิ่งอยู่บ่เห็นบ่หมากต้นคอนข้างๆน่ะโอ๊ย
เอ็นที่มันต้นคอนนะ
อันนี้มันตัวคอเลยติ
เอาได้หน่อยหุ่มจะแจ้วอยู่
ตายตายเลย
อ่าเมื่อจะไปได้น้อยหนึ่ง
โอ้ย
ของเขียว
บริหารเรือหอดข้าง
อ้ายมึงเห็นยังอันนั้นอ้าว
โอ้ยเจ้าอะ
อ้าว อ้าย
ปะนมอะไรแบบนี้
ตายแล้วอ้าว
บอกยังมาดู
อ่ายิกนมมันนะยิกนมมัน
นมคือแดง
จักน้ำมัน
พูนผางพูนเบิ่งค่ะ
ทางนี้เด็กวะ
อันนี้
ให้กิน
อุ้ยให้กินนม
เอามานะแม่ดันติ๊บเข่านะ
เบิ่ง ขึ้นมามันวีถ้าสิหอยผ้าเฮา
หลีกแล้วอาจะไป
เจ๊
สิไปหาหน่อไม้เลยพี่น้อง
นี่
อืมอ้าวมุ่งอันอ้ายกับน้องอีกเทิงเอ้ยกับน้อง
เออ
อันห้องเฮาอันห้องอาเจอีก
ตัวนี้ก็น้อง น้องมันมัดไว้จนว่าบ่มีหมองเปาะเลย
เขามาต่อออกให้เขาอีกไป
จักมึงย้านผู้ใดเห็น
ต่อออกไปอีก
เอายังต่อไม่ใช่ตัวงอนะอึดตัวงอเด่น
เดี๋ยวนั่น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 ใครอีกน้อยนะต่ออันใหม่สังไพ่น่ะออกไปให้มันนอน
บ่พี่
ฮะ
น่าจะไปอีตู่นะ
ไอ้ตู่ใช้มันบดตายเบิดเลย
ไอ้ตู่มันตายไปแล้ว
มีอยู่ในเบียร์ช่องที่เบียร์ปะ
มีแต่เบี้ยน้อยๆได้
เบียร์น้อยๆนี่แหละ มันหักกะเกิด
โอ้ยหน่อยมันก็สิ
มันหักกะหล่น
เป็นเบิดติบเขา
ตายกันแล้วของมือ
อย่ามาปลูก
หอยอยู่นะ
นี่
แม่นเบิดแหละ
บอตัวนะครับกินบ่แล้วตัวนะ
พูนพูน
ป้ากินบ่ติบหนึ่งเลยกระโพดกระโพ
พอกินได้มันบ่ได้กินข้าวเช้าก็เบิ่งกระโตมันน่ะติ
ยังกิน
ถ้าว่าสิมาท่านมันมาแต่โรงเรียนได
ว้าย
พอเลิกมาก่อน
เซ็งบ่
เปล่านะ
โอ้ยก็เอามาจกนะแม่ติมข้าวนะก็ดี
เดือนน่ะ
วันที่สิบเอ็ดจะสอง
แค่ว่าสิกินติบเดียวฮะ
ว่ามันห้องอยู่ได้ใช้เดียวนี่นะ
เด้นะพกไว้อยู่
ในคู่
ตัวในคอกของไฟหน่อย
นะไก่ติ๊บเนาะ ข้อของหักข่อยนี่แล้วแม่น
ของเขา
เที่ยงนาก็มืด
เบิด
นี่นะ
ครึ้มแล้วนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เขียวๆนี่
เออนี่ของงัวนี่
ของเฮา
ตัวเคี้ยวนี่ค่ะ
เขาตัวเขียวนะก็แม่
อันน่ะตัวเคี้ยวน่ะเพื่อนของพี่เลยก็ง่วงเขาเลยพันไปไล่
มักพริกยังมีอยู่ได้อพริก
ว่าจะขาย
น้อง
กับลายไปได้
ดีเด้อ
นะก็แม่นบ่น้องนะ
น้องไอ้แม่นแต่ที่นี่แหละนี่อันนั้นนะของเขาได้อเงินสหรัฐเขาได้อ
เด้แม่เต็มต้นนี้เลย
ขึ้นขั้นใหญ่ๆให้ได้
แสนปลาย เออแสนปลาย
แสนกว่าแสนสองพู้นน่ะนะ
แสนสอง
ชุดทองอ้อมหัวได้บ่พี่นาง
เออ แม่นก็อ้อมหัวลงสุดลงหวยพุทธหอดหวยกึกพุทธเลย
ลงส่งพู้นฮอดห้วย
งามมะลิเหลืองนาน
ห้ามก็ได้มันบไดมีเงินข่อยอยากเป็น
มากินข้าวนี่มาเร็ว
ข่อยอยากอันดุดเป็นให้อันที่ใหญ่ๆให้อืมข่อยยังให้สองพันสองพันก็คือยังอยากได้อีกเดือน
ให้ใหญ่ๆนะบ่
ก็ว่าหายสองพัน
เขาจะมาดุดให้ยวงเขามาดุด
อีเอ้ย มึงรีบขายอะไรก็ขายมาให้แม่มึงดุดมา
หนูยังขายตัวไม่ได้เลยค่ะ
พอพอพังเบิ่งปากอา
ให้
มึงก็หีบไปขาย
ก็ยังใคร
เออหาหายละหมื่นหนึ่ง
โอ้ยครับมานะคะ
ยาย หนูยังขายบ่ออกคันหนูขายออกซะ
มาเด้อ มาเด้อ
แต่ยังปั้นอยู่
ก่อน เผื่อหนูขายออกจักยามใด
บ่มีได้แนวอื่นกะคันอัน
เพื่อค่ายออกกับบริกิ
แม่ขนุนก็เอา
ป้า
อีตาดัแต่วายมึงก็บอกให้ท่ากูไปหาหน่อไม้น่ะ
ไว้ใส่
อืมขัง
อือ
สิทา
แรก
อีเวรอันนี้
เธอยัง
ค่ะในได้ของข้าวย่านบ่ได้ได้
เขาไปแต่แต่ตีห้าเขาพาบ่ได้บ่ได้
เขาหาเอาไปบ่สิพ่ออยู่บ่สนะ
บ่พ้อก็อย่ามันได้คันได้ไปหาน่ะ อย่าว่าสิบ่พ้อก่อนหน่อไม้
หาคนแม่ขนมขนุน
อันนี้
บักหลายหลาย
เมื่อวาน
พี่น้องเอ้
ก่อน
นี่คนแม่ขนุนได้สองร้อยปลาย
ยสิไปหาหน่อไม้
หาคนแม่ขนุนน้ำแม่ขนุนก็ได้
หากินหน่อไม้ก่อน
ไข่ได้
อืม
อืมไข่เนี่ยนะได้
กำลัง
อืม
อืม
หมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
คนมานั่นกินมาแล้ว
โบเอาไว้ใส่ปลาเขา
มาแล้วเอาไว้ใส่ห่อเข่าผ้าเข่านี่แล้ว
อื
เอาไปใส่ตู้ไว้
ม
บ่ทันได้กินเบิดดอก
ใส่ดอกซังนะมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดขนมข้าวต้มได้บุญบ้านบุญบักบ้านแต่ละเทื่อนะ
บ่แล้วมกเคยคอยบ่ใส่ได้ดอกสั่ง
บ่อยเอื้อยว่าอีเอื้อยบ่อีกระเทยอันเฮ็ดกันน้ำมก
ใบสัง
เขาบ่มา
ละลายหน่อยเด้อ
บ่ได้เฮ็ดมัน
เอายังมาเห็ดนี่ต้องง้อมันอึดจะพาว่าวลายมีเงินสามแสนกีบ
ก็บ่ได้
บอกบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเดะงานอันนี้
เดียวนี้ อ่า
งานนี่เขาบ่เคยเฮ็ดได้คันบุญบ้าน
ความมันมีแห้งนั่น
กินข้าวนำกันพี่น้องนี่
แซ่บ
มีแต่มาม่าอันหน่อไม้เพียวๆ
จะว่าบักบักน้อยว่าอัน
สิไปน้ำซุดอยู่สัน
ไป
ไป มันไปนำ
บักน้อยว่าบัดเงินออกอีพอออกมากก็เฮาก็เอาแล้วหาแสนสิไปเซ็งนี่กะ
อุ้ยหาเซนน่ะจะพอหรือยังแม่เอ้ยพ่อบอกเราเบาอยู่มื้อนี้หาเซนนั่นต่ำสุดเด้อเราอะ
เออหาแสนนี่ก็ก็ตอนหาไปดีก็เบิดแล้ว
มาเลยแม่น้อยมากินสิ
มาได้กับมื้อข้าวนะ
บ่มี
มาเลย
ปสี่
อืมเสียงงานน่ะอยู่
เซ็งปีสุดท้าย
ยังแต่ข่อยผู้เดียวนะบ่ได้กินแต่หักตุ้ยเฮาก็บ่มือกินแล้วได้
มาเลยพี่นางกินกัน
แล้วข้างกะกินนี่แม่เรา
บ่กูก็กินแต่เช้าก็อีลอย
อืมพอได้กิน
มักนาวน่ะใหญ่แล้ว พอพอส้มแล้ว
ใหญ่แล้วพอใหญ่แล้ว
ห้องไปห้องจิไปห้องจะคองเชียงกินข้าว
อืม
บ่ได้ห้องได้เด้อ
กินแล้วได้
ห้องหยัง
เออเราบ่แม่นเจ้าของเถียง เออ เราเป็นเจ้าของ
เอาเฮาบ่แม่นจะคองเที่ยงเฮาก็มาเฮาก็กินแล้วแหล้ว
เราเป็นเจ้าของเถียงบ่แม่นติ
บ่แล้ว
ถ้าเป็นคนแปลกหน้าแขก
อืม
ก็มาเล่าบ่แม่น
อืม
จะคองเที่ยงอยู่เที่ยงอะอยากก็หากินไผสิไปห้อง
บ่แม่น
เขาบ่ได้ให้ห้องดอก
อันนี้บ่ อันนี้กินได้คนหมู่เขากินหลายเทื่อ
อันยามมันฮ้อนน่ะมันฮ้อนอยู่นี่น่ะตอนนั้นฮ้อนว่าหาได
ห้องก็อยู่พุ่นแหล้วอยู่แถวอันห่มพุ่นแหล้ว
ไม่เรานอน
มันไม่ห่มได้เบิ่งจ้ะ
คอย เด้บอนคอยนอนกะ
หากคันมีต้นไม้น่ะบ่ฮ้อนปานใด
ห่มบักม่วงน่ะเย็นคือหยังนี่
ต้นไม้
พู้นห่มค้อพู้นก็มี
ต้นอันนั้นห่มไผ่ห่มอันนี้เย็นอยู่ได้
ถ้าเราอยู่ในตารางเที่ยงน่ะก็เวลาล่มมาน่ะมันวูดว
อืม
ฮอดู
ดมาใส่หนา
เพราะมันเริ่มเย็นแล้วเริ่มฮอด
หากบ่คือหาอยู่ห่มได้อยู่ห่มไข่แน่
ข้าวขาวคักอีหลีเนาะ
อืม
บ่ขาวจะบ่ห้องสูนะ
ข้าวป่นนี่แหม
เขาเขาบ่บ่อยบ่อยเขาบ่นี่นะ
ป่นมันปนกัน
ผัดแข็ง
ข้าวขาวน่ะ มันเบิดบ่อยหนู
จักเบิดบ่เบิดมันป่นเราเทนำหลังหมู่อยู่เทิงพู้น เราก็เซาเทิงแหละ
เบิ่งช่วงแรก ฉันเบิ่งช่วงแรกฉันสิได้ไปตื่นกันอยู่โคกกับบาทนี่
มึงมาเว้า
อันต้นนี้นะ
จงคงแต่ละคน
ซื้อพากันไปเลยอีหลาก็จะไปบ่ บ่บ่ให้จะไปปลูกมัน แล้วมันจะไปปลูกมัน
ๆเอาคือบ่ไปนำกัน
เด้มันจะไปปลูกมัน
อยู่สาย
เด้น่ะลงไปก็เห็นแหละ
อยู่ช่วง
เด้เนี่ยไปแดงๆอะไรน่ะนะ
อืมไทยแล้วบ่
แล้วเราจะปลูกจะสิแล้วเลย
เออยกล่องเบิดเลย
ยกล่องนะจ้างเขาบ่
เอางัวตัวหนึ่ง
อื
อย่างเขาเขาบ่มีแตะงอเด้
ม
มีแต่งอก็เอางัว
นี่ไงตัวงอ
ได้ได้อยู่บ่ปีแล้วนะปลูกนะ
นี่ก็บ่ได้
ตัวงองูอ่ะ
ได้เงินใช้สี่ล้านกว่า
ใช่ก็อยู่ซื่อเนาะ
อืมของบ่ได้ลงทุนลงฮอดหลายลงทุนล้าน
น่ะ
อื
เดียว
อืม
ม
ก็ได้สามล้านกว่า
ถ่านหนนะ
หัวบัว
อีเอื้อยมันก็บอกว่าว่าอีแม่ไม่ถ่านนะคุณอา
หนูมาก่อนบ่ได้หลายแบบนี้ยายหนูมาก่อนจะฮ้องบ่
มันบ่ทันมาจะเทื่อนะแต่ข้าเขาเฮ็ดทานแล้วนั่นบางก็เล็บมือขอยจนว่าบ่ยั่งหันเหียนมาหาเหียนเขาก็สิคล้ายๆแน่น
อืม
หัวผักบัวน่ะสองนานบักใหญ่
อืมหนานันยาวจ้ะ
เอานะ ซื้อห้องในเป้เพิ่นแถเพิ่นแถมสอบหนึ่งซื้อพันหนึ่ง
เออ
สิบเอ็ดสอบเพิ่นแก่มาของเพิ่น
เออจักแล้วอันนี้นะชื่อนะบ่ได้มีไผได้สิแก่ไปใหายนะคือบอกจ้ะ
แก้วเองเด้อ
คันมาชื่อนะแม่นมาเอาเองแล้วของผู้นี้ก็บ่ได้ขับรถ
เอาไปเด้อ
อันนี้เมื่อวานนี่ให้ขาหาเขาไปแก่พาให้ก็หามารวย
ถ้าเบิ่งทางมากับพี่นางเลยเอ้ยลายเทียงลายหอดแล้วยัง
อืมคันคันว่าแน่นานนะให้ ให้เฮาหาผัวได้ก่อนฮะจังสิมาซื้อ
เอ้ยเชิญเจแน่โอ้ยอย่าเข็นอยู่เดียวนี่ผัวนั่นเอาสดอย่าเข็นแต่ย่านแต่ว่า
เอาขึ้นมาขี่นะ
อ้าวฉันพาจะมาขับรถให้ค่ะ
เขาสิว่าท่าเขาเสร็จแล้ว
อันนี้ก็ขับบ่เป็น
ใครจะครับอันนี้ก็ครับบ่เป็น
หืม
มันก็บ่ได้ดัง
ให้เป็นลูกสาวให้ครับ
ก็บ่ได้ดังก็สร้างแล้วเจ้าบ่ได้ดังเฮาได้ดัง
แต่พื้นบ่ได้ดังก็สร้างแล้วคอยได้ดังอยู่หน่อย
อืม
บ่ไม้แถวนามันบ่ได้มีไดแถวพู้นน่ะเฮ็ดเองอะ
เออป้าแป้บอกไปขายน่ะ ป้าแป้แต่ว่า
อืม
แม่นยายแป๋
ได้แปล
บ้านนั้นนะหัวคำน่ะ
อืมอืมอืมไปแก่มาให้
ผัวเพิ่นแล้วเนาะ
เห็ดน้ำกันโอ้ยดึงเลื่อยกับผัว
หืม
ดึงเลื่อยมือและดึงกับผัวในคนละขางนั่น
เออ
ลงเตาน่ะ
บ่เขามาเหาะ
ไม่ใช่เลยสติงใด
เอาก็เต้าอัน
เขามาเหาะ
ใครสิใช้เลื่อยชะติงทุกคนก็
นี้ใส่แต่ติง
บอกว่าต้นมันเนาะ
บ่ได้ใช้เลื่อยชะติง
เขาตัดต้นนะเขาบ่ได้ใส่เลยติง
อืมเขาตัดต้นลงมา
มีแต่ผ้าควรและอันนี้คือกันนี่แหละมีแต่ผ้ากับควรนั่นแหล้ว
เบอร์เขามาเหาะมันนี่ เขามาเหาะมันนี่
ถ้าฮอดมื้อใดยัง
เด้
เอา
บ่รู้
ผู้นักสะก่อนค่ะ
ห้ายังว่าไข่ได้นะแม่นน่ะได้ตัดเนาะตัวลงเต่าตัวนี้เนาะ
มันมือแรกฮักจะหน่อยมั้ง
มันตาเท่ากับบ่หลายปานใดมีแต่เฮาเองส่วนหลายน่ะ
ตัดให้กับบ่หลายเนาะ
มันโทรมากูโทรผู้แสบไปว่ามันอยู่หมก
เด้น่ะ ผู้นี้กับแม่ ใคร
เขามาตรงเทศอีสีอืม
เออสิ
อืมมันอะมันบ่สบาย
เออ
มีเจ็บจังละ
เจ็บหลัง เป็นโรคเลือดจาง
อืมก็มาเพิ่มเลือดเอา
เพิ่นโทรมาในปีนี้มันจะมีขนาดเนาะ
ใช่
มันว่าเอาได้
พาไปฝากกินถ้าพาไปนะเรา
ขาเลือ
เออแม่แม่
ก็ได้
โอ้ยใส่มกเดียวนะสิอิ่มใช่บ่นะคือสิเบิดแล้วพากันยอมเอาบ่เดยวนี้
มันขาเลือ
โอ้ยกระซองโมกกะกินมันเบิดน่ะ
เมื่อยน้ำเขาดิ
บ่หม้องหนึ่งจะเมื่อนำ
ยอมมาขึ้นมากินอีก
<laughs> อ่าแม่นความ
แต่มันชาอักโหนเนี่ย
กินมกหนึ่งเขาลงไปขึ้นมากินอีกมกหนึ่ง
อืม แล้วแต่นะหน่อย
มาอีกกระทืออีกใช่ไหม
โอเคพี่น้องเอ๊ยกินข้าวแล้วสิไปหาหน่อไม้ขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันคลิปหน้า
มาเขาไว้ให้ดอกหนึ่งเขาไว้ให้ดอก
อ่าเดี๋ยวเห็นอันน้ำกอไผ่นะคันจะไปไกลๆนะ
สิมาบ่มาก็รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ก็ได้
เมื่อมือ
ไข่เป็ดไข่ไก่น่ะเป็ด